สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา Unbox Global adventure เกมคูณตัวเลขท่องโลกกันค่ะ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีคู่มือ การ์ดตั้งค่า กระดิ่ง แล้วก็การ์ดตัวเลขค่ะ วิธีการเล่นแบบที่ 1 อันดับแรกเราจะแจกการ์ดตั้งค่าที่มีจำนวน 1-5 ช่องอย่างละ 1 ใบ และทำการสับการ์ดเพื่อเปิดการ์ดให้ผู้เล่นได้เห็นตัวเลขไปพร้อมๆกัน ผู้เล่นสามารถกดกระดิ่งเพื่อตอบคำถาม โดยคำตอบที่ถูกต้องก็จะเป็นการ์ด 3 ช่องกับ 2 ช่อง3คูณ2เท่ากับ 6 ก็จะเป็นคำตอบที่ถูกค่ะ เกมจะจบลงก็ต่อเมื่อการ์ดตัวเลขหงายทั้งหมด ผู้เล่นที่มีตัวเลขเยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะ วิธีการเล่นแบบที่ 2 จัดการ์ดตั้งค่าตามแบบในคู่มือได้เลย และทำการสับการ์ดเพื่อให้ผู้เล่นได้เห็นตัวเลขไปพร้อมๆกัน ผู้เล่นคนที่ถูกเลือกก็จะเป็นคนเปิดการ์ด ได้คำตอบแล้วกดกระดิ่งเลย เลือกการ์ดตั้งค่าจากในกองมาเป็นคำตอบก็จะได้2คูณ3เท่ากับ 6 จบ 1 รอบก็หงายการ์ดอีก 1 ใบ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนำการ์ดที่มี 2 ช่องมาทับกับ 4 ช่องจะได้คำตอบ2คูณ4เท่ากับ 8 8บวก2เท่ากับ 10 ผู้เล่นคนไหนที่มีเลขเยอะที่สุดก็ชนะไปเลย